เขาก็เลยเอาข้อมูลสถิตินะคะมาแชร์ให้ฟังค่ะ บอกว่าถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยทุก สิบ นาทีจะมีคนโดนทำร้าย ส่วนที่เยอรมันจะเกิดขึ้นทุกๆ ห้าสิบแปด นาทีเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเล่าประสบการณ์ของตัวเขาเองค่ะ ฝรั่งปลื้มเมืองไทยค่ะ คนขับแท็กซี่ต้องฝ่าเข้าเมืองกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อไปส่งของคืนให้นักท่องเที่ยวค่ะ แห่ชื่นชมกันใหญ่เลยว่าเมืองไทยนั้นปลอดภัยสุดๆค่ะ เรื่องราววันนี้นะคะมาจากเพจ บี เค เค Wheels ค่ะ เขาเล่าเรื่องพร้อมกับแปลเรียบเรียงเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ กับหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ ที่ออกมาเล่าประสบการณ์ทำมือถือหายในประเทศไทยค่ะ ในขณะที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยหนุ่มคนนี้เขาจะต้องเดินทางกลับประเทศเขาแล้ว แต่ว่าคนไทยใจดีค่ะ ฝ่าเข้าเมืองกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะเอาของมาคืนให้ชาวต่างชาติท่านนี้ ซึ่งฝรั่งคนนี้นะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่มีชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ย ชอบตั้งคำถามกับเขาค่ะว่าประเทศไทยปลอดภัยไหม เขาก็เลยเอาข้อมูลสถิตินะคะมาแชร์ให้ฟังค่ะ บอกว่าถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยทุก สิบ นาทีจะมีคนโดนทำร้าย ส่วนที่เยอรมันจะเกิดขึ้นทุกๆ ห้าสิบแปด นาทีเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเล่าประสบการณ์ของตัวเขาเองค่ะ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาและภรรยาเรียกรถแท็กซี่เข้ามาเที่ยวย่านกลางเมืองกรุงเทพ แล้วหลังจากลงแท็กซี่สักพักเขาก็นึกขึ้นได้ค่ะว่าโทรศัพท์ของเขามันหายไป เขาก็เลยใช้โทรศัพท์ของภรรยาค่ะ เข้าแอปตามหาโทรศัพท์ของเขาเอง ปรากฏว่าคนขับแท็กซี่คนนั้นล่ะค่ะ เป็นคนติดต่อกลับมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ย โทรศัพท์เนี่ยอยู่กับผม แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ชาวต่างชาติก็บอกกับคนขับแท็กซี่ว่าพรุ่งนี้เขาต้องออกเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว คนขับแท็กซี่เนี่ยก็เลยบอกว่า เอ้าถ้างั้นจะเอาไปคืนให้ที่โรงแรม เมื่อชาวต่างชาติท่านนี้นะคะ ได้โทรศัพท์คืนมาเขาก็เลยตอบแทนน้ำใจแท็กซี่ท่านนี้อย่างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าพี่แท็กซี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเลิกงานแล้วนะคะ แล้วบ้านเนี่ยอยู่ชานเมืองคุณผู้ชม กว่าจะเข้าเมืองมาได้เนี่ยเอาโทรศัพท์มาคืนให้ต้องใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว สุดท้ายชาวต่างชาติท่านนี้ล่ะค่ะ เขาก็บอกว่านี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะที่เกิดขึ้นกับประสบการณ์ของเขา ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทย คุณพบเห็นคอนเทนต์ที่คนต่างชาติมากมาย มาถ่ายคลิปคนไทยจอดมอไซค์ทิ้งไว้ เสียบกุญแจคาไว้อยู่ รวมไปถึงแขวนอาหารหรือสิ่งของต่างๆ ทิ้งเอาไว้ที่รถโดยไม่ห่วงว่ามันจะหาย แต่ว่าถ้าเป็นในยุโรปนะ ไม่ถึง ห้า นาที เสร็จเรียบร้อย คุณอาจจะสูญเสียทุกอย่างไปแล้วก็ได้ และนี่น่าจะเป็นคำตอบได้ว่าประเทศไทยปลอดภัยหรือเปล่า คอมเมนต์นะคะ ก็มีคนแห่กันเข้ามานะ คอนเฟิร์มด้วยนะคะ เอาคนไทยก่อนดีกว่านะคะ คนไทยเนี่ยเขาคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆที่คุณพูดมา แม้ว่ามันมีบ้างที่ถูกขโมย อ่า เหตุการณ์ขโมยมันเกิดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละก็เหมือนประเทศอื่น แต่อย่างไรซะ ส่วนมากแล้วเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ประเทศไทยเนี่ยจะถูกขโมยเนี่ยมันน้อยมาก ส่วนที่ว่าทำหายได้คืน มีให้เห็นอยู่บ่อยๆเลย ขอบคุณนะที่นำเสนอความรู้สึกดีๆแบบนี้ต่อชาวโลกนะคะ อันนี้คือเขาขอบคุณเพจ บี เค เค Views นะ อ่าทีนี้ต่อมานะคะ เขาบอกว่าบางพื้นที่ด้วยค่ะ บางพื้นที่เนี่ยถึงจะได้คืน แต่บางพื้นที่สิคะ เราแขวนกับข้าวไว้แป๊บเดียวเท่านั้นหาย เออ ของเขิงไม่หายกุญจงกุญแจมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกไม่หาย ถ้าจอดแล้วเอาของกินแขวนไว้หายทันที คุณสุนัขกระชากไปกินเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยไม่ลืมหูลืมตาคุณผู้ชม คลิปนี้นะชาวต่างชาติก็มีเข้ามาเม้นกันเยอะ เออเดี๋ยวจะหาว่าคนไทยเนี่ยอวยกันเองนะ มาฟังชาวต่างชาติเขาพูดบ้าง เขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยผมมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะ แล้วก็ความเห็นที่สองบอกว่าที่นี่ดีมากเลย คือที่เมืองไทยเนี่ยดีมากเลย กุญแจทิ้งเอาไว้ในรถสกูตเตอร์ หมวกกันน็อกทิ้งเอาไว้บนจักรยานยนต์ แผงขายของและบาร์เนี่ยถูกปกคลุมด้วยผ้าปูนะ มันก็ยังอยู่ดี อ่าต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยอยู่ในประเทศไทย และฉันก็เห็นด้วยกับคุณนะ ตอนที่ฉันมีมอเตอร์ไซค์นะ ฉันก็มักจะทิ้งหมวกกันน็อกแล้วก็ซื้อของบางอย่างก็ทิ้งไว้บนนั้นแหละ และหลังจากนั้นผ่านไป สองสาม ชั่วโมง ทุกอย่างมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ความเห็นต่อมาค่ะบอกว่าฉันเห็นด้วยเลยเรื่องนี้ เรื่องเดียวกันเนี่ยแหละเกิดขึ้นกับฉันเลย ฉันให้เงินไป หนึ่งพัน บาท เพราะว่าฉันทำโทรศัพท์หาย ซึ่งมันก็คงเป็นฝันร้ายแน่ๆเลย ถ้าหากว่าข้อมูลรูปถ่ายอะไรต่างๆของฉันน่ะมันหายไปแล้วตอนนี้ฉันก็ได้กลับคืนมาแล้ว